อ่า นี่ วันนี้ได้กินเห็ดอีกแล้วนะครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ไม่ใช่วันนี้ เดี๋ยวปิดไฟส่องดีๆก่อน อันนี้เป็นบ่อ หอยโข่ง หอยโข่งนะครับ หอยโข่ง เอ่อ พอดีมันมีขอนไม้ขอนหนึ่ง ขอนไม้นี่มันมีเชื้อเห็ดผมมาแช่ไว้ตลอดนะ นี่ ให้พ้นน้ำมา ทุกครั้งที่ฝนตกหรือว่า เอ่อ มันได้น้ำอะครับ มันก็จะออกเห็ดอย่างเงี้ยนี่ เต็มเลย ก็ถึงเวลานะ เมื่อเช้ามันออกมาก็ไม่ มันนิดเดียวเนาะ แต่ตอนนี้บานเลย อันนี้หอยโข่งนะฮะ เดี๋ยวให้ดู นี่นี่หอยโข่ง หอยโข่งนะครับ หอยโข่งจริงๆเลยนะ อ่ะ หอยโข่ง นี่นี่ให้ดูหอยโข่ง นี่นะหอยโข่ง นี่ ถ้าหอยเชอรี่ตูดแหลมนี่หอยโข่งนะครับ ได้ทั้ง เห็ดนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาแกงเนาะ โอเคครับ มีมาโชว์ แค่นี้ นี่ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกหน่อย นานๆออกที เก็บนะครับ ได้เยอะนะเนี่ย มือเดียว ได้เยอะนะเนี่ย นี่ เก็บหมดเลย นี่ พรุ่งนี้ซื้อชะอมแกงใส่นะ แล้วก็ซื้อเห็ด สามอย่างเลยนะครับ แกง